สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องงานเกษตรต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือการจำแนกประเภทของพืชค่ะ เรื่องที่ 2 ก็คือผักสวนครัวรั้วกินได้ เรื่องที่ 3 การเพาะเมล็ดในภาชนะ เรื่องที่ 4 การเพาะเมล็ดในแปลง เรื่องที่ 5 การดูแลแปลงเพาะกล้าค่ะ การจำแนกประเภทของพืช พืชที่อยู่รอบตัวเรานะคะ มีจำนวนมาก เราจึงควรรู้จักประเภทของพืช โดยแบ่งออกเป็น ไม้ผล ไม้ผลก็คือ พืชที่ปลูกไว้เพื่อรับประทานผลเป็นส่วนใหญ่ ปลูกครั้งเดียวให้ผลผลิตทุกปี ตามฤดูกาลชอบขึ้นที่ดินอุดมสมบูรณ์ มีความชื้นพอเพียง เช่น องุ่น ทุเรียน เงาะ ส้ม มะละกอ ลำไย มะพร้าว กล้วย และมะม่วงค่ะ ผักสวนครัว คือพืชที่มีอายุสั้น และนำส่วนของดอก ผล หรือหัวมารับประทานเป็นอาหารนั่นเองค่ะ เช่น กะหล่ำปี แครอท กะหล่ำดอก มะเขือเทศ คะน้า ผักกาดขาว ผักกาดหอมค่ะ ไม้ดอก ไม้ดอกก็คือพืชที่ปลูกเพื่อประดับตกแต่งความงามอยู่ที่ลักษณะของดอก สีอาจมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นก็ได้ค่ะ เช่น ดาวเรือง กล้วยไม้ บานชื่น ดอกบัว ดอกมะลิ ชวนชม ดาวกระจาย และกุหลาบค่ะ ไม้ประดับ ไม้ประดับก็คือพืชที่มีใบและลำต้นสวยงามนั่นเองค่ะ เช่น บอนสี พลูด่าง โกสน ตะบองเพชร ว่านค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนเรื่องผักสวนครัวรั้วกินได้กันค่ะ ผักสวนครัวเป็นพืชที่เราใช้ในการประกอบอาหารทั่วๆไป ซึ่งผักสวนครัวแบ่งได้หลายประเภท ตามลักษณะของการนำส่วนต่างๆไปประกอบอาหารค่ะ ประเภทใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร ก็คือใช้ส่วนบริเวณใบและลำต้นเพื่อนำไปประกอบอาหารรับประทานค่ะ เช่น กวางตุ้ง คะน้า ตำลึง ผักบุ้ง โหระพาค่ะ ประเภทใช้ผลเป็นอาหาร คือใช้ส่วนของผลเพื่อนำไปประกอบอาหารรับประทานค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มะเขือเทศ ฟักทอง แฟง มะนาว และแตงกวาค่ะ ประเภทใช้หัวหรือรากเป็นอาหาร คือใช้ส่วนของหัวหรือรากของพืชเพื่อนำไปประกอบอาหารค่ะ เช่น แครอท ข่า หัวไชเท้า กระชาย และกระเทียมค่ะ ประเภทใช้ดอกเป็นอาหาร คือใช้ส่วนประกอบของดอกนำมาประกอบอาหารค่ะ เช่น กะหล่ำดอก ดอกโสน ดอกขจร ดอกหอม และดอกแคค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาเรียนเรื่องการเพาะเมล็ดในภาชนะกันนะคะ วัสดุที่จะนำมาใช้ในการเพาะเมล็ดก็คือ ก็จะมีกระถาง ดินร่วน เถ้าแกบ เมล็ดพืช ช้อนปลูก และบัวรดน้ำค่ะ ขั้นตอนในการเพาะเมล็ดในภาชนะนะคะ 1. เตรียมกระถางหรือภาชนะปิดรูที่ก้นกระถางค่ะ 2. ตักดินลงในภาชนะกดดินให้แน่นนะคะ 3. ใช้นิ้วกดให้เป็นหลุม เหมาะสมกับขนาดของเมล็ดพืชที่จะนำมาปลูกค่ะ 4. เมื่อต้นกล้าแข็งแรงดีแล้ว จึงย้ายไปปลูกที่ที่เราจัดเตรียมไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการเพาะเมล็ดในแปลงค่ะ การเพาะเมล็ดในแปลงก็คือการเพาะเมล็ดพืชที่ต้องการต้นกล้าที่มีจำนวนมาก บริเวณที่ทำแปลงปลูกต้องมีการกำจัดวัชพืชออกจากพื้นที่ให้หมดก่อนนะคะ เพื่อให้เมล็ดงอกงาม เจริญเติบโตเป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์ค่ะ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการเพาะเมล็ดในแปลงนะคะ มีจอบ มีเมล็ด มีสายยาง มีบัวรดน้ำ แล้วก็มีบุ้งกี๋ค่ะ แล้วก็มีฟางข้าวด้วยนะคะ แปลงเพาะค่ะ แปลงเพาะนะคะ ใช้ปลูกพืชที่ต้องการเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์พืชที่ใช้ในการปลูกด้วยนะคะ เตรียมฟางข้าวแห้งค่ะ ใช้ในการคุมเมล็ดพันธุ์พืชที่จะปลูกค่ะ อุปกรณ์ก็คือมีจอบนะคะ จอบใช้ในการเปิดหน้าดินค่ะ ส่วนบุ้งกี่นะคะ ใช้ในการใส่ปุ๋ยลงในแปลงเพาะค่ะ บัวรดน้ำกับสายยางนะคะ ใช้ในการรดน้ำต้นไม้ค่ะ หรือรดน้ำแปลงผักค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นขั้นตอนการเพาะเมล็ดในแปลงนะคะ ขั้นตอนที่1ค่ะ วัดแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปักไม้ไว้4มุมนะคะ 2. ใช้จอบพลิกหน้าดินกลับลงไปด้านล่าง สลับตากดินทิ้งไว้ 14 วันนะคะ 3. ใช้จอบย่อยดินใส่ปุ๋ยผสมให้เข้ากันค่ะ รดน้ำจนครบ 7 วัน เรียกว่าการบ่มดินค่ะ 4. ใช้จอบทำร่องเป็นแถวนะคะ แล้วก็โรยเมล็ดลงไปค่ะ 5. กลบเมล็ดพืชด้วยดินบางๆ แล้วรดน้ำคลุมดินด้วยฟางข้าวแห้งค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นเรื่องสุดท้ายค่ะ เรื่องการดูแลแปลงเพาะกล้าค่ะ การรดน้ำนะคะ ควรรดน้ำในตอนเช้าและตอนเย็น รดให้ชุ่มชื้นค่ะ แต่อย่าให้แฉะจนเกินไปนะคะ อุปกรณ์ในการรดน้ำก็จะมีบัวรดน้ำและสายยางค่ะ การพรวนดินค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเสียมและส้อมพรวนนะคะ ใช้พรวนดินในแปลงปลูกนะคะ เราควรพรวนดินทุกๆ 7-10 วันค่ะ โดยพรวนให้ทั่วแปลงนะคะ เพื่อให้ดินร่วนซุยค่ะ การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืชค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเสียม มีส้อมพรวน มีถุงมือนะคะ วิธีการก็คือถอนหญ้าที่ขึ้นในแปลงเพื่อไม่ให้แย่งน้ำและอาหารของต้นกล้าเรานะคะ 2 ก็คือจับแมลงที่มากินต้นกล้าทิ้งไปค่ะ การใส่ปุ๋ยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีปุ๋ย มีส้อมพรวน แล้วก็มีช้อนปลูกนะคะ ควรเลือกใส่ปุ๋ยให้เหมาะกับพืชนะคะ โดยโรยให้ทั่วแปลงปลูก ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มหลังจากใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของการดูแลแปลงเพาะกล้าก็คือ 1 ต้นกล้าของเราเจริญเติบโตเร็วแข็งแรงค่ะ 2 ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ เป็นใบงานแยกประเภทของพืชให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็แยกออกเป็น 4 ประเภทนะคะ มีผักสวนครัว มีไม้ผล มีไม้ดอก แล้วก็ไม้ประดับค่ะ มะเขือเทศอยู่ประเภทไหนคะ กุหลาบอยู่ประเภทไหนคะ ผักบุ้งอยู่ประเภทไหน นักเรียนก็ใส่ลงมา ให้นักเรียนทำในพอร์ตสีเขียวนะคะ ครูไม่ให้ปริ้นนะคะ